สวัสดีครับวันนี้ในช่อง BKFC Gamer นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Tom and Jerry ที่ใหม่มาแรงกัน ผมเล่นตั้งแต่เซิร์ฟจีนแล้วก็ลบไปนะ เพราะอันจริงเยอะเกิน นี่คือสาเหตุหลักๆ นี่ได้เงินมาแล้ว ไม่เอาแล้ว เข้ามาเป็นอย่างนั้นได้ยังไง เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มีอะไรที่มันพอจะเป็นประโยชน์กับผมบ้าง มีแค่เงินน่ะ อูปาน่ากับสองพันเกิน เงินมาหน้าสองพัน อ๋อที่เป็นสองพันคิดว่าคุ้มนะครับ ผมไม่น่าซื้อนักสืบมาเลย น่าจะ คือเรียกว่าอะไรวะ อ๋อ น่าจะเก็บซื้อเฟนเซอร์เนาะเฟนเซอร์เป็นตัวที่โกง ให้เขาได้มาจากคำว่าโกงครับ โกงมากๆเลยทีเดียว เงินฟรีร้อยหนึ่ง อืมตัวละครกันนะจ๊ะ เออเฟนเซอร์ราคาพันแปดร้อยแปดสิบแปดเพราะฉะนั้นต้องการอีก เออต้องการอีกสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะ ชัวร์ว่าจะเล่นมาจากไอ้นั่นแหละ เริ่มจากลงแรงกันเลย เล่นไม่ได้วันนี้ ซ้ำซ้อนบ้าบอคอจะแตก วันนี้มาเล่นดันคลาสสิก ไม่เอาหนู เล่นหนูกันไม่ได้ ดูก่อน เอาเล่นแมวแล้วกัน เอาจริงมันก็ได้แต่สไตล์เลย มากเลยนะ คือแบบพูดอะไรไม่ได้จากเขาคุมอะ แค่นั้นแหละ เอาตัวนี้ละกัน ถ้าเป็นผักชีต้อง ถ้าเจอตัวหนูธรรมดาผักชีต้องใช้ตัวนี้ อันนี้ตามรูทเอานั่งเก้าอี้ไว้ เริ่มเกม จะตัดตอนที่เข้าเกมเลยนะ คนนี้คนที่ไม่รู้ว่าจะว่าเอ๊ยยังไม่ก็มาเข้าเกมเลยนี่ มันจะมีหน้าโหลดนะครับ ตัดตอนเข้าเกมเลยละกัน มาแล้วได้เกม ชื่อคล้ายคนในโรงเรียน
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ไม่ใช่หรอกเพราะเขาไม่เล่นเกมนี้ โอ้ด่านนี้
A robot mouse is on site.
ผมรอเลยเนี่ย กด อีกแล้วเหรอ เป็นอะไรกับกับดักไม่รู้ครับ วางทุกทีติดทุกทีเลย ติดกับดักตัวเองนะไม่ได้หนักนูด อย่าไปกวนหมานะครับ ชนะที่ คำพูดให้มันเหมาะสมได้ด้วยขอเลย พูดให้คนหนึ่ง ที่จริงยังไง ผมมัวแต่เล่นนะผมไม่ได้เนี่ย ที่เขาก็ฉลาดเหมือนกันนะคอยวนอยู่ที่ชีส อืมลูกบอลหิมะก็ว่า บูทบูทบูท
A mouse is on site.
ไม่โดน เยอะอยู่ ไม่โดน
The mice have picked up some cheese.
เอาไว้ดันชีสไปจากตัวเองนะ จะเรียกไปกินเขาเลย อืม อืมอืม มันกินอะไรออกมาบ้างเนี่ย
The mice have picked up some cheese.
ดูครับมันยิงอะไรออกมาบ้างเนี่ยตรงนี้ โอ้ มาบ้างแล้ว แล้วก็อย่าเป็นยังไง
The mice have pushed one wedge of cheese through.
อืม จึ๊กจึ๊ก รอให้เขามาช่วยกัน
A mouse has been rescued from the rocket.
อย่าไปกลัวครับ วางที่เดิม อืมเป็นอะไรวะ อืมเป็นอะไรเป็นอะไรอะหนูอะหนูอะ หนูเป็นอะไรครับ ไป ก็ ตาย แล้วเหรอ
A mouse has been rescued from the rocket.
ฮะ เรายังรอดดิ ถ้าไม่รอดก็อันนี้ก็ต้องตายแล้ว
A mouse has been dispatched.
นี่วิธีเล่นพุทธในหลักๆนะ ย่อโอ้ แค่สร้างมันพุ่งไม่ผ่านตัว อืมแล้ว อืม อืม ทุบหน้าหมาหมาไม่ตื่นได้ไงเนี่ยทุบเสียงแค่เดินผ่านยังตื่นเลยตัวนี้ เล่นทุบหน้านะแม่ตื่น โอเค เตือนสติตัวเองไม่ได้บอก
The mice have picked up some cheese.
มันไม่เกี่ยว สามารถจะบังคับกันไม่ได้ นี่คือลานหน้าบ้านใช่ไหม เรียกว่าประกาศตั้งแต่หน้าบ้านนะเนี่ย เอา
The mice have picked up some cheese.
หมา กดกดกด เป็นแมวนะผม สามเลย อึดอึดจึง อึดตรง นี้
The mice have pushed two wedges of cheese through.
ถ้า แมวได้จังหวะแมวก็ตีได้นะ อืมนี่ ไม่โดน
The mice have pushed three wedges of cheese through.
จึง ตัวนี้ตีแรงนะครับ ให้เขารีเลือดไปเรื่อยๆ เวลาไปตรง
The mice have picked up some cheese.
นี้ ถ้าผมพลาดนะ เอาว่องไวก่อน ขอว่องไวก่อน ยาเราก็เป็นคีย์หลักเหมือนกันนะแล้วก็เป็นตัวช่วยหนึ่งอย่างที่ โอ พี ก็ได้ ถ้าเป็นสำหรับเขาเป็นพวกแบบ ยาอื่น โอ้มี อุ้ย เขาลืมบอกเลยว่า ยาที่มันเป็นรูปไฟฟ้ามันไม่ใช่ยาอะไรเลย มันไม่หยุด ยารูปที่มันเป็นรูปไฟฟ้ามันไม่ใช่ยาสปีด มันเป็นยาไม่ยาอะไร ยา damage ซึ่งตัวนี้ตีแรงเลยนะคือตีแบบเลือดเต็มก็ตีทีเดียวตายเลยบอก ประกันความไม่ปลอดภัย โอ้
A mouse has been rescued from the rocket.
อืม จับสองรอเลยเด้อ ระแวงนะ ระแวง โคตรระแว งเลย ดิ
A mouse has been rescued from the rocket.
ความกลัวของมันอยู่ตรงนี้แหละ
A mouse has been rescued from the rocket.
เอ้ยมันมี มันมีอันนี้ อืม มันมี ที่มัน
The mice have picked up some cheese.
ไอ้หนูตัวนี้มันได้รับโอกาส
The mouse has been dispatched.
รถ ยับ แสบนะนะแกแสบนะนะ ฮึดอืมไม่ตายเหรอ ไม่ตายแต่หลังลายบอกเลย ถามคือมันอยู่ไหนครับ คำถามคือมันอยู่เมืองไหนอด ไง อืม ผมระแวงหมาตัวนี้มาก เลย
The mice have picked up some cheese.
รู้สึกก่อนแล้วอะ อืมโอ้ ที่จริง แมวควรตอบโต้หมาได้นะ ขึ้นควรอย่างเงี้ย เวลานอน <laughs> หนูควร ถ้าเป็นหนูก็คงปาระเบิดอย่างนั้นนะ
The mice have picked up some cheese.
ถ้ามันจะเดินผ่านเลย อืม ปึ้ง ก็เราปีนกันหน่อย วิ่งหนีกันเด้ออย่ามา เขาอยู่ตัวนี้ ที่เราเคยใช้
The wall crack has appeared. Stop the mice from escaping.
นี่ครับ
A mouse has been rescued from the rocket.
อืมโดนโดนครับ นี้ไปแล้วเราประโยชน์เลย เพราะมัน ใครเป็นปลามา นี่ตัวที่
A mouse has been dispatched.
เราตัวมันเราชนะนี่ครับวิธีเล่นแมวนะเจ๊ะ เล่นแมวหลักๆนะต้องเลือกแมวตามที่ หนูมีด้วยนะที่จะเป็นคีย์หลักในการชนะเหมือนกัน เช่นตัวนี้ที่ผมเลือกมามันจะไทชีตออกได้ ไทชีตจากรูได้นะ ผมเป็นคนที่เล่นแล้วเฝ้าอ่ะ คือตามติดชีวิตนะ ง่ายคือเล่นเฝ้าแล้วจะดูทำไมเนี่ย ง่ายคือเล่นเฝ้านะ คือถ้าไม่เฝ้ามันก็จะแบบไม่กังวลมากเลยว่ามันจะมีคนมาช่วยหรือเปล่านะ คือแบบเดินมาเช็คเรื่อยๆอ่ะ มีความระมัดระวังสูงกลัวหนูหนี มันไม่ค่อยเท่าไหร่ผมอยากได้นี้มากกว่า พันแปดเลยนะครับ เราก็ไม่ได้แค่สองร้อยแค่นั้นแหละ กิจกรรม แต่ผมไม่ดูเวลาที่ผมโหลดมานะ อ๋อผมที่จริงผมโหลดมาห้าวันเลยนะ แต่วันที่ แต่วันที่แต่วันที่ผมได้มาเข้ามารับนี้ ก็ได้ห้าวันปุ๊บ แล้วครับผมมารับตรงนี้ปุ๊บ อีกสองร้อยสิบก็จะเติมไป แปดสิบเป็นแปดสิบแล้วร้อยเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดนะ ต้องมีความพยายาม แล้วก็งงว่าเป็นอะไร กรรม อะไร พูดอะไร มีความรู้ ความรู้อย่างง่าย ทีนี้จะเป็นน่าจะเป็นวุฒิ ก็จะน่าจะเป็นความรู้นะมากกว่า ผมมีคำถามนะเมื่อไหร่มันจะเล่นได้สักที อืมสิบห้านะสิบสี่นาทีแล้วคลิป มามาแข่งวิ่งแข่งวิ่ง ลองเล่นแข่งวิ่งดูนะ ถ้าผมถ้าผมชนะ ถ้าเป็นกล่อง ถ้ามันให้เงินมาผมนะ ผมก็อยากได้ตังค์มาคุ้มหมดเรา โอ้เขาเรียกว่าอยากซื้อจัว เป็นตัวที่โหดมากเลยนะตอนนั้น หนูตัวนี้รับสปีดได้ ถ้าจริงโรบินฮูดจะไม่ดีกว่าหรอก อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับโรบินฮูดนะวิ่งแข่ง สปีดตัวไหน ถ้าเป็นแมวก็ไลนิ่งเลยฮะด่านนี้ ดูหัว งอดขึ้นมา คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะมีการตัดต่อนะ เพราะว่า ยังยังไม่ถึงเวลาตัดต่อ มันยังตัดต่อยังยากอยู่ ฉันต้องไปโหลดอะไรตัดต่อมาครบก่อน ก็ต้องอยู่แล้ว ที่จริงก็มีเพื่อน
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอ้โหได้หมดเลยอ่ะ ได้ อะไร แค่นี้ โอ้โหนี่ รอ อืมยังรอครับ ทำงาน อีกแล้วล่ะ อันนี้กับแข็งนะ ตามเรา แต่ไม่แน่นะถ้าเราโดนเพื่อนปาน้ำแข็งใส่เมื่อไหร่ ก็สตันนานเหมือนกัน รถแบ็ค นี่ครับสิ่งที่ทำให้จดที่ซีให้โหลดไม่ได้ก็คือ อย่างที่สองกับดักแมว ประมาณ นี้ เราก็จะเปิด เกือบ โดน ไม่เกือบหรอกโดนแล้วแหละ ครับแล้วก็ ใช้ได้เป็นอย่างดี อย่างยิ่ง เพราะมัน หลังเนี่ยก็ได้ กับดักกับดัก กับดัก แล้วก็น้ำแข็ง ไฟมัน ตาม แล้วก็ จะระวัง เฮ้ยมันจะมาแย่งที่หนึ่งแล้วนะ เฮ้ยเก็บแล้วก็ปาของฝากให้เพื่อนกันหน่อยเอ้ย ชนะอยู่แล้วอะครับพี่น้อง <laughs> คนมาคนที่มาหลังผมโดนเมฆบังตาหมด อะ ผมชนะไม่ใช่หรอ อ้าว ผมชนะไม่ใช่เหรอ เข้าไปแล้วนะ วอช นี่ลงไปข้างล่างเหรอครับ ไม่รู้อ่ะ แพ้ได้ไงอ่ะ งงไม่เป็นไรครับ ตรงนี้คงได้กันหนึ่ง ต้องฝึกฝนยังไงล่ะ ตรงที่น่าจะ ทำอะไรไม่ได้เลย หรือเปล่า สามนะสามอัน ผมไม่มีราชาพอมาเขาไม่รู้จะไปทำอะไร สิบห้าเลยนะอ๋อ รู้ละ ได้ปุ๊บชีตเปลี่ยนเลย ทุกองถามว่าเอียงของมันวะ ถ้าเป็นเลขสิบหกอะ ถ้าผมเลขสิบหกผมก็จะได้อีกแปดร้อยนั่นเองมันจะเกินคำคาดหมายไหมนะ ก็เล่นได้ถึงสิบหกสิครับรออะไร การไม่ มาเลยนะยี่สิบนาที อ่า เออปิดคลิปแล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มเลเวล ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้าจะมารีวิวกันครับบ๊ายบาย